สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเที่ยวที่ สงขลานะครับนี่ มีเวลาก็เลยคุยกับทีมงานเราสักหน่อย ใครยังไม่เข้าใจคำว่า สามปีแบ่งแปลงเพิ่ม ต้องไปหาข้อมูลโดยด่วนนะครับ เรามือใหม่ทุนน้อยสร้างแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรร เราจะต้องเข้าใจว่าที่ดินที่เรามีอยู่หรือที่เรากำลังเจรจา มันสามารถแบ่งแปลงแปลงเพิ่มได้อีกหรือเปล่า แล้วแบ่งเพิ่มได้เท่าไหร่ เสียงดังฟังชัดไหมครับ ปกติพื้นที่ที่เราอยู่ สัญญาณจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในเรื่องของเอเครือข่ายทูอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ทีมงานเราเข้ามาก็น่าจะโอเคอยู่นะนะฮะ เก้าแปลงลงมาภายในสามปี มือใหม่ทุนน้อยจะต้องเข้าใจนะครับ และวันนี้ที่เราจะคุยกันคือถึงแม้ว่าจะครบสามปีแล้วเกินสามปีแล้วก็ยังแบ่งไม่ได้ นั่นหมายความว่าใครที่ไปเจอที่ดิน แล้วเราขอสำเนาโฉนดไปตรวจสอบเอกสาร ไปตรวจสอบสถานภาพของที่ดินที่สำนักงานที่ดินแล้วเราเห็นว่าเฮ้ย แปลงนี้สามปีที่ผ่านมายังไม่มีการแบ่งและเราตีความเองง่ายๆว่า มันแบ่งต่อได้ พึงระวังให้ดีนะครับพึงระวังให้ดี และ แบ่งได้หรือไม่ได้จะต้องคุยปรึกษาสอบถามจากคนที่มีอำนาจในการพิจารณาในการตัดสินโดยตรง เคยเจอมาแล้วประเด็นนี้ถามกกบอกว่าได้ถามขอขอบอกว่าได้ แต่พอถึงเวลาปุ๊บอ่าคอบอกว่าไม่ได้ กระบวนการของการแบ่งแปลงมีหลายๆฝ่ายดูแล เราไปต้องไปยื่นคำร้องที่ฝ่ายทะเบียน เจ้าที่ รับเรื่องเบื้องต้นพิจารณา ปรึกษาหัวหน้าฝ่าย หัวหน้าฝ่ายปรึกษาเกี่ยวกับช่าง ช่างสอบถามหัวหน้าใหญ่ เพราะทุกฝ่ายจะต้องเข้าใจตรงกัน ตีความหมายเป็นเรื่องเดียวกัน เรายื่นเรื่อง นะครับเขารับเรื่อง ทางส่วนของช่างผู้รับเหมาเอ้ยโทษทีทางส่วนของช่างรังวัดเขาจะต้องออกไปรังวัด นัดหมายรังวัดในส่วนของหัวหน้าใหญ่จะต้องเซ็น ผ่านให้ตามขั้นตอน ถ้าเราไปถามแบบ คนเดียวเลยเนี่ยโดยที่คนคนนั้นไม่ใช่คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ โดยตรงมีประเด็นตามมาแน่นอน อ่าเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผมเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อย ขอเข้าไปดูก่อนนะเสียงดังฟังชัดหรือเปล่าทำอะไรกันอยู่บ้างครับช่วงบ่ายสามโมงบรรยากาศสบายๆอย่างนี้ทำอะไรกันอยู่ ขอหัวใจรัวๆหน่อยครับ อ่าก็เสียงดังดีอยู่นะ ขอหัวใจรัวๆหน่อยครับขอหัวใจรัวๆหน่อย ขอบคุณทีมงานเรามากๆสวัสดีครับคุณกฤษดา คุณรุ่งโรจน์ ทักทายยามบ่าย ถึงแม้ว่าที่ดินแปลงนี้จะแบ่งครบมาแล้วสามปี เป็นแปลงคงแล้วกันเป็นแปลงคงที่แบ่งครบมาแล้วสามปี แต่ก็ยังแบ่งต่อไม่ได้มีประเด็นไหนบ้างแต่ก็ยังแบ่งต่อไม่ได้มีประเด็นไหนบ้างปกติคือเมื่อครบสามปีแล้วจะแบ่งเพิ่มได้อีกใช่ไหมเราคุยกันในประเด็นเรื่องของการแบ่งแปลงแบบไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรแต่ถ้าแบ่งแบบเข้าสู่กระบวนการจัดสรรและอยู่ในพื้นที่ที่สามารถจัดสรรได้ด้วยนะ ก็ไม่ว่ากันก็จัดไป แบ่งผังโครงการไปยื่นขอ อนุญาตจัดสรรไปอันนั้นไม่ว่ากันแต่จะต้องอยู่ในพื้นที่ ผังเมือง อยู่ในสีอยู่ในโซนที่สามารถ พัฒนาต่อได้พอพูดถึงเกี่ยวกับสีของผังเมืองจะต้องดูในเชิงลึก ต้องไปที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองถ้าเราไปดูเองคร่าวๆเฮ้ย สีนี้มันสามารถที่จะพัฒนาได้เป็นชุมชนหนาแน่นยังไงก็พัฒนาได้ แต่บางพื้นที่เขาจะมีหมายเหตุมีรายละเอียดไว้เอง ไปตรวจสอบโดยตรงเลย เราคุยกันไลฟ์นี้วันนี้คือกรณีที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรปกติเราเข้าใจว่า เมื่อครบสามปีจะแบ่งต่อได้อีกใช่ไหมครับ แต่ไม่สามารถแบ่งต่อได้มีอะไรบ้าง นะครับมีอะไรบ้าง แปลงที่ละแปลงที่มีการแบ่งย่อยออกมายังเป็นชื่อของคนเดียวกันอยู่ยังเป็นชื่อของคนเดิมอยู่ที่จะแบ่งต่ออีกแปลงที่เหลือ ยกตัวอย่าง ที่ห้าไร่แล้วแบ่งรอบแรกไปหนึ่งไร่ครึ่งแปดแปลงย่อยแปลงคงเหลือ อ่าเป็นแปลงที่เก้า พอครบสามปีเราจะแบ่งแปลงคงเพิ่ม แต่แปดแปลงย่อยที่เราแบ่งมายังเป็นชื่อของเราอยู่ แบบนี้โดยส่วนใหญ่โดยหลายพื้นที่ อ่า เขาจะไม่แบ่งให้ เขาจะไม่แบ่งให้ เพราะมันชัดแจ้ง ถ้าเราตีความง่ายๆว่าเฮ้ย ยังเป็นชื่อของ อ่าแบ่งแบ่งย่อยมาแล้วแปดแปลงแล้วครบ สามปีแล้วแบ่งต่อได้อีกถ้าเราตีความง่ายๆอย่างนี้อาจจะเสียเวลาได้ และการเสียเวลาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ปีสองปีนะ <laughs> เป็นสามปีเลย ก็มีคำถามต่อว่า ถ้าเช่นนั้นแปดแปลงที่ถูกแบ่งย่อยออกมา เราโอนต่อแล้วเราก็ไม่แบ่งแปลงโครงที่เหลือต่อเลยได้ไหม เขาก็ตีความต่ออีกว่าเพิ่งมีการเปลี่ยนมือ เพิ่งมีการเปลี่ยนมือ บางคนคือตีเต็มสิทธิ์เลยบางคนตีเต็มสิทธิ์เลย บางคนนับ เป็นแปลงๆนับเป็นแปลงๆว่าแปลงไหนครบแล้วก็เพิ่มให้แปลงไหนยังไม่ครบก็นับถือว่าต้องรอก่อน เฟสเจ็ดผมเคยเจอมาแล้ว Enjoy Home เฟสเจ็ดของเราเราไป ซื้อที่ของ คุณป้ามา แล้ว หนึ่งปีที่ผ่านมาคุณป้าแบ่งให้ นะครับ ก่อนหน้านี้คุณป้าแบ่งออกมาแล้ว แบ่งออกมาแล้วเกินสามปีที่คุณป้าหนึ่งแปลงคุณป้าแบ่งมาเป็นสองแปลงย่อยเกินสามปี แบ่งเกินสามปีนะ แต่แปลง เล็กอีกแปลงหนึ่ง นะครับที่คุณป้าแบ่งออกมาเกินสามปีแล้วเพิ่งโอน ให้กับคนซื้อคนใหม่ เพิ่งโอนผ่านมาหนึ่งปี แล้วเราก็ไปซื้อแปลงที่อีกแปลงนึงที่ยังเป็นชื่อของคุณป้าอยู่ แล้วก็แบ่งเต็มที่เลยแปดแปลงย่อยเหลือแปลงโครงหนึ่งแปลง ที่มันมีแหลมท้ายพอดีกับว่าจะตัดแปลงย่อยหนึ่งแปลง เพื่อสร้างศาลพระภูมิประจำเฟสตามคอนเซปต์ของเราสักหน่อย <laughs> เขาตีความว่าหัวหน้าก็ตีความว่า ได้เพียงแค่แปดแปลงรวมทั้งแปลงโครงด้วยแปดแปลงรวมทั้งแปลงโครงด้วย เพราะ แปลงที่เก้าถึงแม้จะแบ่งออกมาแล้วเกินสามปีแต่เพิ่งโอนเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ยังนับ ก็ยังนับรวมอยู่ ยังนับรวมสิทธิ์อยู่ โอ้โห อันนี้ถ้าว่ากันจริงๆถ้าที่ต้นทุนสูงแล้วผังโครงการเราได้ประมาณนี้แล้วเราตั้งราคาไปแล้วด้วยโปรโมชั่นไปแล้วด้วยมีผลกับราคาขายทันทีนะ หายไปหนึ่งแปลงสองแปลงย่อยเนี่ย ต้นทุนที่แต่ละแปลงเปลี่ยนทันที อันนี้เราเคยเจอมาแล้ว ถึงแม้จะครบสามปี ก็ยังไม่สามารถแบ่งต่อได้ถ้าแปลงเดิมที่เราแบ่งย่อยออกมายังเป็นชื่อของเราอยู่ ยังเป็นชื่อของเรายังไม่พอนะเป็นชื่อของ ทีมงานเราด้วย เป็นชื่อของนอมินีเราด้วย เป็นเจ้าของเดียวกัน มีการดอกจัน มีผู้อยู่เบื้องหลังคนเดียวกัน อ้าวแล้วเขาจะรู้ได้ไง อ้าวเขาก็ต้องหาข้อมูลดิ เขาก็ต้องสืบข้อมูลดิใช่ไหมขนาดตำรวจยังจับผู้ร้ายได้เลย <laughs> ฮะเขาก็ตีความว่า มีผู้อยู่เบื้องหลังคนเดียวกันเป็นเจ้าของคนเดียวกัน เป็นชื่อของบุคคลคนเดียวกันเป็นนอมินีเดียวกันนับรวมกันเหมือนกัน เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าจะกอขอคองอ เขาก็ยังเห็นอยู่ดี ผมจะบอกกับทีมงานเราว่า เขาไม่ได้ใช้กอขอคองอ กฎหมายเขาใช้คำว่าแปลงจำได้ไหมที่เราเคยเรียนกันกฎหมายเขาใช้คำว่าแปลง อ่าอันนี้คือครบสามปีแล้วแต่ก็ยังแบ่งไม่ได้นะเป็นกรณีที่ว่า สามปีที่ผ่านมายังเป็นชื่อของเราอยู่ บางที่เขาตีเต็มสิทธิ์เลยบางที่เขาก็ตีไม่เต็มสิทธิ์ถ้าแปลงไหนครบถ้าแปลงไหนมีการโอนเปลี่ยนมือเขาก็นับเพิ่มให้ยกตัวอย่างสามปีที่ผ่านมาเรามีการโอนไปสองแปลงย่อยที่เราแบ่ง ถ้าเราจะแบ่งแปลงคงที่เหลือเขาก็จะให้เพิ่มอีกสอง เขาจะให้เพิ่มอีกสอง อะไรประมาณนั้น นี่วางแผนให้ดีหาข้อมูลให้ดีแล้วเปลี่ยนหัวเมื่อรายการตีความเปลี่ยนเช่นกัน นะฮะ ต่อไปสามปีที่แบ่งไม่ได้อีกหนึ่งอย่างที่เราเจอคือ ออกมาจากแปลงแม่เดียวกัน ออกมาจากแปลงแม่เดียวกันยังอุตส่าห์ ไปสืบสาวยังอุตส่าห์ไปขุดยังอุตส่าห์ไป หาข้อมูลมา <laughs> จำกัดอีกออกมาจากแปลงแม่เดียวกันหมายความว่าไง พี่น้องสองคนได้รับมรดกมาคนละสองไร่ พี่น้องสองคนได้รับมรดกมาคนละสองไร่ แล้วได้รับมรดกมาแล้วสิบปี ได้รับมรดกมาแล้วสิบปี เมื่อ ปีที่ผ่านมานะครับน้องชายชิงขายก่อนน้องชายชิงขายก่อน คนที่มาซื้อก็แบ่งได้ตามปกติ อ่าคนที่มาซื้อก็แบ่งได้ตามปกติ แต่ แปลงของพี่ชาย ไม่ว่าจะเราหรือคนใหม่มาซื้อ เขามีการตีความว่าออกมาจากแปลงแม่เดียวกัน ถ้าจะพัฒนาต้องจัดสรร พี่น้องสองคนนี้ได้ที่มาสิบปีแล้วนะได้มรดกมาสิบปีแล้วนะ คำถามคือ นั่นหมายความว่า พี่ชายก็เสียโอกาสในการขายสิ จริงไหมครับพี่ชายถูกลิดรอนสิทธิ์ในลักษณะนี้ยังไงต้องไปตีความกันหลายอย่างเหมือนกันนะถ้าเจอคนไหนที่ เขา มีข้อกฎหมายเยอะเขาแข็งเขาแม่นอะไรประมาณเนี้ย เพราะคนที่ซื้อที่ ขนาดประมาณนี้ไร่สองไร่เนี่ย ไม่มีใครอยากจัดสรรหรอกครับ แล้วเขามองว่า มันต้องพัฒนาต่อได้เขาได้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว เขาไม่ได้มองว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวด้วยนะ อ่าไม่ได้มองว่าเราซื้อของน้องเราซื้อของพี่ เขาตีความว่าน้องมีการแบ่งแล้วพัฒนาแล้วถ้าใครจะมาพัฒนาแปลงของพี่ไม่ว่าจะเป็นเราหรือคนอื่นก็แล้วแต่ เขาตีความว่าสองแปลงนี้ออกมาจากแปลงแม่เดียวกันคือได้รับมรดกมาจาก คุณพ่อคุณแม่คือเป็นพี่เป็นน้อง ร่วมกันมา โอ้โห มันไกลเกิน แล้วถ้าเจ้าของที่หรือว่าพี่ชายแปลงของพี่ชายเนี่ย อายุมากแล้ว อีกสองปีสามปีไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่า แล้วก็ไม่สบายด้วยต้องการเงินที่จะไปรักษาตัวเอง ขายที่แปลงนี้ได้เงินสามล้านห้าล้านเนี่ยแต่เขาไม่สามารถที่จะขายได้เนื่องจากติดประเด็นในเรื่องของการตีความตรงนี้ ผมมองว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ เป็นเรื่องใหญ่เป็นการเสียโอกาสเป็นการลิดรอนสิทธิ์เหมือนกัน ใช่ไหมมันสมควรจะยืดหยุ่น สมควรจะ ตีความสมควรจะใช้ข้อกฎหมายให้ ให้เกิดประโยชน์ ดีกว่านี้ เราต้องย้อนกลับมาเจตนาของกฎหมายพรบการจัดสรรที่ดิน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก่อน เจตนาของกฎหมายเพื่อให้ผังเมืองโดยภาพรวมของบ้านเมืองเรามีสัดส่วนมีความเป็นอยู่ที่ดี นะครับมีการวางผังวางตำแหน่งให้เกิดการเจริญเติบโตที่เหมาะสมดูแลง่าย เพื่อไม่ให้ผู้ประกอบการเอาเปรียบผู้บริโภค เพราะเมื่อก่อนข้อมูลข่าวสารมันไม่ได้รวดเร็วขนาดนี้ พัฒนา แล้วก็หนีไป หลอกลวงแล้วก็หนีไปได้เปรียบแล้วก็หนีไปอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ รายย่อย กับโครงการจัดสรร คุณภาพไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ หลายๆโครงการที่ไม่ได้จัดสรรทำดีกว่าโครงการจัดสรรอีก เพราะปัจจุบันนี้ มือใหม่ทุนน้อยเขา present ตัวเขาเอง เขาขายตัวเขาเองเขานำเสนอตัวเขาเองเขาเสนอหน้าเขาเอาชื่อเสียงเอาตัวตนของเขาการันตี โครงการใหญ่ๆไม่เคยเห็นหน้านะบางทีอะ ตอนนี้โลกมันเป็นอย่างนี้ นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เราเป็นคนที่ตีความข้อกฎหมายพวกนี้เราต้องรู้เจตนารมณ์ของกฎหมาย ว่าเพื่ออะไร แล้วถ้าเป็นลักษณะนี้โอ้โหมันเกินไป สมควรจะให้เขาแบ่ง ใช่ไหมครับแต่ก็ไม่สามารถแบ่งได้มีเยอะแยะออกมาจากแปลงแม่เดียวกัน นะครับ ออกมาจากแปลงแม่เดียวกันแล้วก็ ทีมงานเดียวกันพูดไปแล้วออกมาจากแปลงแม่เดียวกันพูดไปแล้วทีมงานเดียวกันพูดไปแล้วหรือว่าผู้มีผู้อยู่เบื้องหลังคนเดียวกันพูดไปแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากคือ ประกาศ คำสั่งหนังสือเวียนที่เปลี่ยนแปลงไป ผมเคยมีโอกาสได้คุยกับพี่ที่ดิน อยู่ท่านหนึ่ง มีโอกาสได้คุยกับพี่ที่ดินอยู่ท่านหนึ่ง เขาบอกว่า ทางสำนักงานที่ดินทางกรมที่ดินเนี่ยมีหนังสือหารือไปที่สำนักงานกฤษฎีกาเวลาเขาหารือการตีความหมายเกี่ยวข้องกฎหมายอะไรพวกนี้ที่มันก้ำกึ่งคาบเกี่ยวนะ เขาจะหารือไปที่สำนักงาน กฤษฎีกา คำว่าหารือนะหารือเนี่ยไม่ใช่ข้อกฎหมายนะ <laughs> นะครับปุ๊บแล้วเขาก็ตอบกลับมา อ่าตอบกลับมาอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีหลายๆพื้นที่ ที่ตีความแล้วก็เอามาใช้ ว่าแบบนี้แบ่งไม่ได้ แบบนี้เข้าข่ายเจตนาเลี่ยง อ่าแบบนี้มีแนวโน้มที่เกิดความเสียหายเอามาใช้ แต่ก็มีหลายๆพื้นที่โอ้โหเยอะมากๆคือจำนวนมากกว่า ที่เอามาที่ไม่ได้เอาตรงนี้มาใช้แล้วก็ยังตีความหมายแบบ ให้มันเป็นประโยชน์นะให้มันโอเคสามารถไปต่อได้ ในหลายพื้นที่ ที่ดีมากๆพี่ท่านนี้เจ้าที่ท่านนี้ยังบอกว่า ไม่รู้จะตีความอะไรเยอะขนาดนั้น ไม่รู้จะเครียดอะไรขนาดนั้น จริงๆนะครับ อันนี้เราแชร์ให้ฟังนะเมื่อก่อนผมก็ทำงานประจำรับราชการ ในหนึ่งองค์กร อ่ามันจะมีรุ่นเก่ารุ่นเดอะ <laughs> ที่อะไรกันนักหนากับชีวิตเนี่ย ตีความหมายไม่ได้เกิดประโยชน์ทำงานแล้วทำงานด้วยแล้วไม่โอเคทำงานด้วยแล้วไม่สนุกลูกน้องไม่ happy ทำงานด้วยแล้วน่าเบื่อ ในองค์กรมันจะมีคนอย่างนี้นะที่เป็นหัวหน้า วงเล็บใครเคยเจอบ้าง <laughs> อันนี้ไม่ได้นินทานะพูดให้ฟัง ดังนั้นเราจะต้องรู้ว่าได้หรือไม่ได้ยังไง อีกหนึ่งเรื่องที่ผมบอกเมื่อกี้นี่คือ อาจจะมีประกาศมีคำสั่งมีหนังสือเวียนมาให้เปลี่ยนแปลง ถึงแม้ว่าจะครบสามปีแล้วถ้าในพื้นที่ตรงนี้ ก็ยังไม่ได้ ก็ยังไม่ได้ นะฮะ อันดับต่อไป ของคลิปนี้แล้วกันอีกหนึ่งเรื่องก็คือ พื้นที่ที่มีการแข่งขันกันสูง พื้นที่ที่มีความเจริญมีความหนาแน่นมีการแข่งขันกันสูงอะไรลักษณะนี้นะ ก็มีผล ในการตีความ ปกติที่อื่นถ้าสเต็ปนี้สามปีเขาแบ่งต่อได้แล้วแต่พื้นที่ตรงนี้เฮ้ย มีการแข่งขันกันสูงยกตัวอย่าง ในพื้นที่ที่ผมพัฒนา ก่อนหน้านี้ เมื่อก่อนโครงการจัดสรร ใหญ่ๆยังไม่มีนะ แบบย่อยก็มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะอะไร หมายถึงจัดสรรขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กพิเศษ พอมีบ้างแต่ไม่ได้เยอะอะไรแต่ตอนนี้มีขนาดกลางนี่เป็นขนาดกลาง แล้วก็เริ่มขยับขยายมาใหญ่ขึ้น ทำให้ ความระมัดระวัง การตีความดุลยพินิจของเจ้าที่ในพื้นที่ มีความเข้มงวดมากขึ้นมีความระมัดระวังตัวมากขึ้น เพราะทุกๆเดือนเขาจะต้องมีการแจ้งมีการรายงานไปจังหวัด ว่าในพื้นที่ของคุณมีการพัฒนาอะไรบ้างเกี่ยวกับที่ดินมีการรังวัดไปกี่แปลงมีการยื่นคำร้องคำขอไปเท่าไหร่มีการร้องเรียนมีกรณีพิพาทเท่าไหร่ยังไง และที่สำคัญ มีใครที่ มีแนวโน้มพัฒนาที่ดินโดยเจตนา เลี่ยงจัดสรรหรือเปล่า คุณต้องรายงานมา แล้ว ในพื้นที่มีใครรู้เห็นเป็นใจไหม มีใครละเลยหรือเปล่ามันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่จากข้อมูลที่รับทราบมาคือถ้ามีการแบ่งออกมาแล้ว ก็เหมือนไหลตามน้ำไปถ้าตรงๆเลยนะ <laughs> ทีมงานเราถามโค้ชเผื่อแบ่งออกมาแล้วเขามาดูว่ามันไม่ใช่มันไม่อะไร ก็ไม่ค่อยมีประเด็นตรงนี้ แล้วโดยเฉพาะแบ่งออกมาแล้วโอนเรียบร้อยแล้ว เข้าอยู่แล้วตอนนี้โฉนดอยู่ที่แบงค์แล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้เขาให้เก็บโฉนดไว้เองนะ นะฮะ มีการจดจำนองเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเพราะกระบวนการขั้นตอนมันยิ่งซับซ้อนมันกระทบสิทธิ์บุคคลหลายฝ่ายแล้วทีเนี้ย เขาก็ทำในหน้างานที่เขาพอที่จะทำได้ โอเคนะครับ ทีมงานเราท่านใด ที่มีที่หรือกำลังเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่เราไปตรวจสอบสถานภาพของที่ดินที่สำนักงานที่ดินหรือว่าเราอาจจะดูเองเผินๆว่าเฮ้ย เกินสามปีแล้วยังไงก็แบ่งได้ แต่มันมีหลายประเด็นที่ผมว่ามาถึงแม้จะเกินสามปีแล้วก็ไม่สามารถแบ่งได้ และผมก็เจอกับตัวเองมาแล้วหลายๆแปลงเหมือนกัน นะครับขอให้ทีมงานเรา อยู่ในพื้นที่ ที่ทำงานง่ายราบรื่นอยู่ในพื้นที่ที่ดีๆนะครับอยู่ในพื้นที่ที่มองภาพรวม อยู่ในพื้นที่ที่มีคนรุ่นใหม่เยอะๆนะครับเขาจะตีความหมายอีกแบบหนึ่ง โอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่วงนี้เราพาน้องบอสน้องเวสมาเที่ยว จะนะสงขลาเดินทางแป๊บเดียวถึงรวดเร็วมากๆแต่เมื่อเช้านี้ตื่นเช้าหน่อยหนึ่งเพราะต้องเดินทางมาที่ ดอนเมืองขึ้นเครื่องมาหนึ่งชั่วโมง มาถึงหาดใหญ่ อ่าแล้วพี่ก็ไปรับมาที่จะนะ ไม่เกินชั่วโมงก็ถึงแล้ว บรรยากาศก็เลยประมาณนี้ ในบ้านของคุณตาคุณยาย ทีมงานเรารันหน้างานต่อไปเหมือนเดิม พอเรามีทีมงานผู้รับเหมาช่างที่มีความชำนาญในแต่ละด้านและร่วมงานกันมาพอสมควรแล้ว มองเป้าหมายเดียวกันมีอะไรพูดคุยปรึกษาหารือกัน ขอให้ทีมงานเราเจอช่างผู้รับเหมาที่ดีวันหนึ่งเราสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้โดยที่เราไม่ต้องวิตกกังวลกับหน้างานมากจนเกินไป นี่คืออีกหนึ่งข้อดีของการสร้างบ้านขายเราไม่ได้เกิดมาเพื่อนั่งเฝ้าอิฐหินปูนทราย อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ขอบคุณพี่เสด็จคุณรุ่งโรจน์คุณดาวเรืองคุณพงษ์สบายดีนะครับคุณกฤษดาและทุกทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมคนเดียว ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย